ไปแลกกันแค่ภูเก็ตอันนี้ก็คึกคักไม่แพ้กันเลยค่ะโดยด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะท่านก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินสะพัดว่า
ครับ
1,000 ล้านบาทค่ะส่วนเรื่องที่เป็นประเด็นตอนนี้นะคะที่ป่าตองนะก็ได้มีการดำเนินคดีแล้วค่ะ แรกแต่ว่านี้ค่ะที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้กล่าวภายหลังการประชุมหัวหน้าส่วนราชการถึงกรณีที่มีทนายความชื่อดังค่ะที่ว่าเข้าไลฟ์ผ่านทาง Facebook นะที่โรงแรมในพื้นที่ป่าตองค่ะเมื่อวันที่
ครับ
16 เมษายนที่ผ่านมาก็มีการไลฟ์ใน Facebook ประมาณตี 2ว่านะทางจังหวัดก็มีการพูดคุยกันระหว่างพลเรือนตำรวจทหารในการที่จะกำกับให้เป็นไปตามกฎหมายค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะก็เป็นที่เข้าใจได้ว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งเขาคือนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้ามานั่นก็เข้าใจว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องการมาหาความนุกนานหาความสำราญนะคะ
ครับ อ่า มาร้อยกันนะ
ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลำบากนะ
ครับ
ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีแขกไม่มีรายได้กันเพราะฉะนั้นก็เลยอาศัยช่วงสงกรานต์นี่แหละในการที่จะหารายได้
ครับ ครับผมนะในภาพรวมของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็จากการประเมินของททท.ก็ถือว่าดีว่าที่คาดไว้นะครับจาก มียอดคนเข้ามาเนี่ยเฉลี่ยวันละ 15,000 คน
ค่ะ
มีเงินสะพัดในภาพรวมเนี่ยว่า 1,000 ล้านบาทยอดการจองห้องพักก็สูงโดยเฉพาะกลุ่มที่มาเที่ยวในช่วงสงกรานต์2 คืน 3 วันเนี่ยกลุ่มนี้ก็ส่วนใหญ่จะมาระยะเวลาประมาณนี้นะพอได้เที่ยวกันนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในส่วนของการกำกับดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยในส่วนของราชการเนี่ยก็ต้องดูแลนะครับดำเนินการควบคุมให้อยู่ภายในกรอบกันนะครับอย่างล่างที่เมื่อเรื่องที่ทนายเดชาเนี่ยก็ได้มีไปไล่เรื่องของการสาดน้ำสงกรานต์กันตำรวจนี่ก็เข้าไปดูแลกันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงแรกก็มีการฝ่าฝืนอยู่โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าพอมีการทำความเข้าใจอธิบายกันดีๆแลกกันให้รู้เรื่องนะครับตำรวจแค่
ค่ะ ค่ะ
ก็ ภูเก็ตเนี่ยเขาก็แล่งร่างได้เขาแล่งกันร่างรู้เรื่องกันเนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละ
นะครับนะซึ่งร่างนี่ก็ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของคนที่ฝ่าฝืนไปแล้วนะครับก็ได้มีการดำเนินคดีกันอยู่
ค่ะสำหรับในส่วนของกรณีว่าจะปิดโรงแรมชั่วคราวหรือไม่นะคะก็นายณรงค์ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการทำหนังสือมายังจังหวัดภูเก็ตแล้วค่ะก็ต้องรอแลกันต่อไปว่าศาลแขวงของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะตัดสินผู้ต้องหาที่ถูกจับออกมาพันพรื้นะคะเพื่อที่จะนำมาพิจารณาในเรื่องนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะมอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
หลายคนก็ติดตามนะว่าเกิดเรื่องพนี้แล้วที่มีการดำเนินการกับโรงแรมพันพรือมัง
นะครับทั้งโรงแรมทั้งตัวนักท่องเที่ยวนี่ก็ต้องพยายามนะครับว่ามาตรการก็ต้องมีนะครับผ่อนคลายได้ก็จริงแต่ไม่ใช่สุดเหวี่ยงเกินไปนั่นเอง
ก็รอติดตามกันอีกที ค่ะ